สวัสดีครับทองพูน
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับ
ต้องบอกว่าวันนี้งานสำเร็จแล้ว งานต่อไปก็ไม่เหนื่อยเหมือนที่ทองพูนจะคิดแล้วกลับมาสู่เส้นทาง
ครับ ครับ
รูปเกมน้องเล่าให้ฟังหน่อยวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็วันนี้รูปเกมสำหรับยกแรกครับ ผมก็ดูเชิงก่อนครับ ก็ได้ จัดซ้อมเตรียมการกับ ลูกพี่แล้วก็เทรนเนอร์ครับ ว่าเราไม่ต้องรีบครับ ดูเชิงดูจังหวะก่อนครับ ว่าเขาจะมายังไงมาแบบไหนครับผม ก็พอเริ่มยกสองเราก็เห็นว่า เขามีเตะขามีลูกดักศอกเรารอดักเราในจังหวะที่เรา จะต่อยครับผมเราก็แก้ด้วยวิธีการเน้นไปที่เตะก่อนเตะขาเขี่ยขาให้เขาพะวงก่อนครับ พอเตะขาพะวงก็ขึ้นลำตัวบ้างขึ้นก้านคอบ้างอะไรครับก็พยายามทำให้เขาสับสนครับผม ก็ค่อยๆดูจังหวะเขาหลวมครับก็ถึงจะต่อยหมัดได้เพราะว่าถ้าเราไปต่อยเลยก็จะโดนศอกเขาครับอย่างนี้ก็โดนมานิดหน่อยครับก็ มีถลอกบ้างครับ
ก็เหมือนที่ให้สัมภาษณ์ไว้ ไฟต์นี้จะใช้พูดง่ายคือไม่ใจร้อน
ครับผมก็ไม่ใจร้อนครับก็ดูจังหวะไปเรื่อยๆครับไม่ได้แต่ก็ไม่เสียครับ
ก็เห็นชัดเลยจังหวะที่เราได้นับหนึ่งนับสองถ้าเป็นเหมือนไฟต์ผ่านๆมาเราอาจจะโดนนับกลับคืนได้แต่วันนี้เลือก
ครับเพราะว่า ถ้าเป็นไฟต์ก่อนๆเราก็คงจะรัวใส่เขาเลยโดยที่ไม่ระวังตัวก็อาจจะโดนศอกเขาอะไรเงี้ย ก็เราก็ดูจังหวะครับเดินได้ก็ต้องถอยให้เป็นครับผมเราไม่ใช่เดินต่อยมวยหน้าเดียวอย่างเดียวครับ เราก็ดูจังหวะครับเขาตัวใหญ่เรา ก็มีตั้งรับรอเขี่ยขาอย่างพี่รถถังบอกอย่างครับผม ก็รอเขี่ยขารอออกอาวุธดูจังหวะถ้าได้ก็เอาถ้าไม่ได้ก็ ไม่เอาครับ
ขนาดรูปร่างให้มันเหมาะสมกับพิกัดนี้ครับ
ก็เล่น ออกกำลังกายเล่นเวทหนักขึ้นครับผมแล้วก็บำรุงกินโปรตีนเยอะขึ้นครับแล้วก็ถ้าก็อย่างว่ามันผมอัดเต็มที่แล้วมันก็ไม่ขึ้นครับมันอาจจะแบบน้ำหนักได้เท่านี้แล้วผมก็ไปปรับสไตล์การชกของตัวเองก็ ต้องตั้งรับให้เยอะมากขึ้นเพราะว่าถ้าแรงปะทะตัวเล็กกับตัวใหญ่มันก็สู้ตัวใหญ่ไม่ได้ ครับ
หลังจากไฟต์นี้พักเกียรติน้อง
ก็ตั้งใจไว้ว่าฟักไฟละอาทิตย์พอครับเราก็ซ้อมอยู่เรื่อยๆครับ
คิดว่ามกรากุมภานี้จะเห็นเรากลับมาสู้อีกรอบ
ก็ต้องเห็นแน่นอนครับเพราะว่าผมฟิตซ้อมอยู่ตลอดครับผมก็มันเป็นโอกาสมาแล้วเราก็ต้อง ตั้งใจทำงานตั้งใจซ้อมครับเพราะว่าการชกมวยผม มันเป็นมวยบู๊ครับมันชกไม่ได้นานแน่นอนครับ
ถ้าพูดถึงการชิงแชมป์โลกเนี่ยมันก็ยากไปหน่อยเพราะว่ารุ่นนี้มันเป็นพี่ร่วมค่ายเราอย่างพระจันทร์ฉาย
ครับ
เราตั้งเป้ายังไงในรุ่นพิกัดนี้เชียว
ก็สำหรับผมก็ตั้งเป้าถามว่าอยากได้แชมป์ไหมก็อยากได้ครับแต่ว่าเราก็โฟกัสไปทีละไฟต์ครับผมก็พัฒนาเก็บประสบการณ์ตัวเองไปเรื่อยครับเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ถึงหรอกครับ แต่ก็อยากพูดถึงเรื่องแชมป์แล้วก็อยากพูดถึงอยากไปแก้ไขตรงที่ผมเคยพูดไว้นะครับ
ครับ
คือบางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าผมอยากจะชิงแชมป์125ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคือผมตั้งใจไว้ว่าอยากให้มันมีแชมป์120ปอนด์ครับผม
ครับ
ครับไม่ใช่ว่าผมอยากได้แชมป์คือผมอยากให้มันมีถ้าผมไม่ได้ชิงก็ไม่เป็นไรแต่ว่าอยากให้มันมีให้น้องคนอื่นก็ได้ที่มีโอกาสมีฟอร์มได้ครับคืออยากให้มันมีเพราะว่าน้ำหนักผมไม่ถึง125ครับ
เพราะตอนนี้แชมป์เล็กสุดของรายการวันก็คือ125อยากให้มันมีคือพูดง่ายๆคือมี
ใช่ครับ
เล็กกว่านี้หน่อย
แชมป์ใหม่เพิ่มนะ
ใช่ใช่ใช่ครับไม่ใช่ว่าผม
ไปชิง 125
ว่าอยากจะชิงนะครับไม่ใช่นะครับขอแก้ต่างตรงนี้ด้วยครับ
อ่าโอเค
อันนี้